สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 25 เดือน 5 นะครับสำหรับวันนี้ก็บอลน้อยมากๆเลยนะครับบอลจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ผมก็เลือกมาสักหนึ่งคู่แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์บอลคู่ ซีเอฟอาร์ คลูจ์นะครับพบกับบูคาเรสต์นะครับผมใน ลีกาวันนะครับผมเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของคูกันก่อนเลยนะครับ ซีเอฟอาร์ คลูว่าจะทำได้กี่ประตูใน 5 นัดหลังสุดนะครับ คูนะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 นะครับผมทำได้ 6 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุด ส่วนบูคาเรสต์นะครับผมนะทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 ทำได้ 8 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับโอเคเรียบร้อยครับต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับโอเคครับอันดับกับคะแนนนะครับก็เป็นฝั่งของ ซีเอฟอาร์ คลูนะครับอยู่อันดับ 1 คะแนน 51 นะครับ อันดับ 1 นะครับคะแนน 51 ส่วนบูคาเรสต์นะครับผมนะอยู่อันดับ 2 นะครับคะแนน 45 นะครับ อันดับ 2 คะแนน 45 นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นทางของ ซีเอฟอาร์ คลูนะครับเปิดออกมาต่อที่ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับผม ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมโอเค ก็ทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับต่อรองลูกควบลูกครึ่งนะครับสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับโอเค สำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ 72% นะครับสูตรแนะนำสูงแรก ส่วนโอกาสชนะจะเป็นทีมเยือนนะครับผมก็มีอยู่ 51% นะครับสำหรับบูคาเรสต์นะครับผมนะส่วนเจ้าบ้านนะครับ ซีเอฟอาร์ คลูมีอยู่ 46% นะครับก็ห่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันก่อนดีกว่านะครับเรามาดูสถิติในแมตช์ล่าสุดนะครับก็เสมอกันไป1-1นะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับเป็นซูเปอร์คัพนะครับบอลถ้วยนะครับผมก็เป็นทางของ ซีเอฟอาร์ คลูนะครับชนะไป4-1นะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับในลีกาวันนะครับผมนะก็เป็นทางของบูคาเรสต์นะครับชนะในบ้านไป3-0นะครับผม โอเคครับสูสีกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะโอเคกลับมาที่สูตรดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ให้เล่นตามสูตรเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสูตรก็ให้ไปที่ทีมเยือนนะครับลอง1ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมส่วนราคาสูงต่ำนะครับผมว่าเล่นไปที่สูงแรกดีกว่านะครับสำหรับราคาสูงต่ำนะครับตามสูตรนะครับ เราก็เล่นไปสูงแรกแล้วก็ทีมเยือนลอง1ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ การวิเคราะห์ใครที่ชอบก็ตามมาได้นะครับ ใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับ ใครที่ยังสนใจโปรแกรมตัวนี้จริงๆนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้ไม่เหมือนกับที่ไหนนะครับผมนะ มันวิเคราะห์ได้จริงๆนะครับผมช่วยได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาที่ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ